เช่นเช่นเดียวกันกับเรื่องที่สามนะครับที่เมื่อกลางสัปดาห์ผมแล้วก็ท่านสสกุสุมานวตีสิริโกมุตจากมหาสารคามเนี่ยได้ไปยื่นหนังสือนะครับต่อข้อวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรณีตัดสิทธิ์คุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับที่วินิจฉัยให้สิ้นสมาชิกภาพความเป็นสส คุณจตุพรเนี่ยไม่ได้ติดธุระนะครับแต่ว่าติดคุกครับเลยไม่ได้ไปสิทธิ์ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็ขาดจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนื่องจากการถูกคุมขัง ตามพรบพรรคการเมือง การตัดสิทธิ์ดังว่านั้นเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นใหญ่โตนะครับที่ ไอ พี ยู นั้นเขามีการประชุมกันแล้วก็ขึ้นภาพคุณจตุพรพรหมพันธ์ถือเป็นเรื่องใหญ่ครับที่มีการตัดสิทธิ์ของสสในประเทศไทย ไอ พี ยู นั้นก็ส่งหนังสือมาครับว่าขอให้ ทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ตัดสินใจใหม่หรือคิดใหม่ แล้ววันที่ผมไปยื่นหนังสือนั้นก็ไม่ได้เป็นการก้าวล่วงท่านนะครับเป็นการยื่นตามความเห็นตามคำแนะนำของมติ ไอ พี ยู ซึ่งท่านจะมีความเห็นจะตอบ ไอ พี ยู หรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าท่านแข็งขืนและไม่มีท่าทีตอบใดๆกลับมานั้นผมเข้าใจว่า ไอ พี ยู คงไม่ว่าอะไรแล้วครับแต่ว่ากระบวนการและระบบรัฐสภาไทยนั้นอาจจะต้องถึงคราวที่ต้องเข้า ไอ ซี ยู นะครับถ้าปฏิเสธ ไอ พี ยู ในครั้งนี้นะครับ